ครับผมอ่า
ลืมเอาเฮ็ดออกจากรถจนได้
ตอนนี้ ลุงมาแล้วเนาะ
บอก
โอ้สุด
ป้าบ่ได้ป้าบ่ได้เอาแยกออกนะต่อกันยาวเลย
หล่อมาแล้ว อะไรป้า
คลิปต่อกันยาวเลยสามสิบนาที
อ๋อ สำไรสด
เขาลงหมดเลยจะเมได้ไปล้างมือก่อน
ปูนไม่พอแล้ว
เดี๋ยวสิไปจักหน่อย
โอ้ยสอบนี้มันเหลืออยู่นี่แหม่เป็นมือเศร้าเลยแหม่
เจ้าเก็บบ่แล้วสิ
โอ้มันมืดก่อนมันค่ำ
ช่างพงสวัสดีครับ ช่างพง
อ๋อเจ้าผสมปูนเสือผมบ่
แมนปูนกาวกันท่านน่ะกระสอบกระสอบเหลือกระสอบนึง
น่าจะพอดีปูนกลาง
เบิ่งมันบ่บ่หนานี่ก็เฮ็ดแบบบางๆไปเลย
เอาเอามาอีกบ่
นะครับ
ปูนขาว
บ่พอเหลือ
เอาพระเจ้าว่าเหลือสอบหนึ่งอย่างหนึ่ง
ปูน
บ่พอกระสอบหนึ่งบ่อ๋อ
เสือแม่ ปูนเสือปูน
ก็ต้องเอามาอีกก็ได้ปูนเสือไปทำห้องนี้
เพราะต้องก่ออิฐด้วยไงก่ออิฐ
อืม
ต่อบล็อก
เพิ่มด้วย
เดี๋ยวค่อยขนมาอีกบล็อก
อันน่ะหรือว่าก็มันนี่ของน้ำมันยังเป็นตัวโถกั้นตรงนี้นั่น
เออแล้วแต่สาวต่อมาเลยก็ได้
เออ เพราะว่าเกิดกินข้าวอยู่นี่บัดของน้ำบัดอ้าซ่าอยู่อะนะ
เอาตามนั้นก็ได้
เออกันนี่แหละนี่
ก่อมานี่ก็ได้ ปิดตรงนี้เลยเนาะ
ปิดตรงนี้เลย เพราะว่าถ้าใครอยากเข้าห้องน้ำก็เข้ามาตรงนี้เลย
งั้นก็ก่อมาแล้วก็ใส่ช่องลมนี้ มันจะได้มีลมเข้า ลมจะผ่านตรงนี้ จะได้ไม่ร้อน
ตรงนี้ก็
โอ้รางน้ำก็เสร็จแล้วทุกท่าน
กอมานี้ กอมาตรงนี้แล้วก็กอ
รางน้ำฝน
ไม่มีซึมเนาะ
ไปนู้น
ครับ ฝนตกวันนี้รางน้ำ
อ่ะแสดงว่าไม่ได้อยู่ทำเขาเนี่ยนางน้ำ
ไม่ได้อยู่ใช่ไหม
พงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ช่างพง สุดยอดเลย แจ๋ว
ล้างน้ำสองทาง
งานเร็วมากนะครับ ไม่ได้มาหนึ่งอาทิตย์นะครับ ฮะ
เป็นไง เป็นไง
โอ้
อ่า
แจ๋วเลย
งาน
แบบ
เอา
ผิดปกติเลยใช่ไหม
ขอบคุณครับลุง
มา
ไปที่เป็นช่าง
โอ้โห ได้จังหวะอยู่หน้าพอดี
MU9
โอ้ MU9
แล้ว
อ้าวช่างพงเอาไปก่อน
นะครับ
อ่าฮะ
อ้าว โอ้ ขอบคุณ
มีเก้าตัวเนาะมีเก้าตัวอาจจะไม่ครบนะครับ
MU9 แจกเสื้อนะครับ
ครับผม
ถุงไปด้วย
ให้ทีมช่างให้ทีมช่าง
ให้ทีมช่างให้ทีมช่าง
เดี๋ยวให้ลุงมอบให้ลุงมอบ
อ่ะไทย Channel
ชัย Channel เร็ว
อ่ะลุ้นกันว่าใครจะได้บ้าง
Channel
โอ้โห
เอาแล้ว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 
มือใส่ได้มือ
MU9 ครับ ขอบคุณ MU9 ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะฮะ MU9 นะครับที่แจก
ครับผม
บ่าวนุหลานลุงพล
เสื้อทีมงาน
เห็นเราทำงานกันไง
อืม
เสื้อมันจำเป็นนะ เสื้อทำงานเนี่ย
ใช่เสื้อทีมงานจำเป็น
เอาไปพอเสือด้วย อ่ะ
อ่า
อ๋อ ลุงเสือด้วยนะครับผม
เดี๋ยวไปสี่สองสี่
ใครเนาะเราก็นึกไม่ออก ใครอีกเนาะทำกับเรา
ขอบคุณครับลุง
หมดหมดแล้วมั้งหมดแล้ว
โอ้ยังยังยังลุงยัง
อ่ะ
โอ้ที่ทำอยู่ตรงนี้เอง
เฮ้ย
โอ้
หมดแล้วมั้ง
ยังลุงยังยังยัง
เห็นอยู่นี่เนาะ
ยังยัง
อ้าวกัปตันดัมซิ่ง
เอาลำซิ่งก็ได้ละลำซิ่ง
ลำซิ่งนะครับทุกท่าน
อ้าวโกโก้ไลท์
เออโกไลท์นะ
ขอบคุณครับผม
โกโกวาก็ได้
ใครอีกวะ
โกโกวาก็มี
โกโกวานะ
อ้าวแอน
พี่แอน
Channel อ้าว
ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะพี่เราก่อน
แต่
ใครอีกคนนึงอ่ะป้าไทยบ้านบอก
ลุงพลลุงพลลุงพล
ป้าไทยบ้านอ่ะ
ลุงเละ
ลุงพันธุ์เด้
เขาทำไม่ครบยังไงเขาต้องรับผิดชอบ
งานเข้าจ่าเอ็มนะครับ
ลุงพันธุ์พ่อฟื้นเด้
ไม่ครบ
ล็อตหน้าล็อตหน้า
คนนี้ไม่ได้ยังไงเขาต้องทำมาให้
ล็อตหน้าเดี๋ยวจัดมาใหม่ล็อตหน้าล็อตหน้า
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
นายนะฮะ
ขอบคุณ MU9 นะครับที่ทำเสื้อทีมมาให้
ครับผมครับผม ครับ
โอ้อันนี้เหรอที่ว่ากล่องเซอร์ไพรส์น่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ต่อไปก็พ่อผู้ใหญ่มาเด้อนั่นน่ะ
ครับล็อตหน้าล็อตหน้าเดี๋ยวทำมาอีก
รถหน้าจัดมาร้อยตัวเลยครับ
ครับผม <laughs>
ทีมก็
เดี๋ยวเราจะอยู่นี่อีกนาน
ขอบคุณน้องเอ็มครับ ครับ
ว่าจะเอ็มสั่งทีเป็นร้อยเลยมัน
เราอยู่นี่อีกนาน เราอยู่นี่อีกนาน
ใช่ครับ
เดี๋ยวสั่งมาอีกเดี๋ยวสั่งมาอีก
ครับขอบคุณจ่าเอ็มมาก ๆ ครับ
ครับผม
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราใส่เลย
นี่ขอบคุณจ่าเอ็มนะผมเนาะ
ครับผมครับ
กินว่า
เฮ้ย เอ็มไม่ใส่เลย
อะไรนะหมูนี่เนอะไรนะผมเนาะ
ไม่ใส่เลย
เบอร์เก้า
หมูนี่เน
อุ้ยไม่มีเบอร์ไหมมีเบอร์ปะมีเบอร์ไหม
ไม่มีครับผม
โอ้ไม่มีเบอร์ อุ้ย
มา
โอ้ยถ้ามีเบอร์เนี่ยโอ้ย
ไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์
อุ้ยสุดยอดเลย
อย่าหลงกันเด้ออย่าหลงกันเด้อ
ครับ
กับกับตันกับตันต้องไปสกรีน
กับตันกับอย่าหลงกันเด้อ
ไม่
นะ
คนอื่นนะ M U 9 แต่ของผมอ่ะ
มีกลิ่นตัวเป็นเอกลักษณ์
หมูนี่เน
อ๋อ นี่นะครับ เอาเสื้อมาฝากพี่น้องเราเนาะ
ว่าจะมีกลิ่นตัวเป็นเอกลักษณ์จะไม่ซัก น้องข้าว
ครับ ถ้าตรง
เพราะว่าเราทำงานกันนะครับ
ผม
พวกเราทำงานกันก็ต้องใส่เสื้อผ้าเนาะ
โอเคนะ ลุงก็กำลังทานข้าวเนาะ
ไหนว่าใจซื้ออะไรมา
กินข้าวเด้อค่ะ
เอาเอาอันนี้ก่อนลุงเอาอันนี้ก่อน อันนั้นค่อยว่ากัน
อืม
โอ้ยเดินเด้อมาแม่มาเด้อครับเด้อสุกูทุกคน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาจากนาทีนี่
สวัสดีครับ
เอาจากนาที
สาวสวย
สามสี่
อืมบรรยากาศนะการทานข้าวเนาะ
เคซี่นะครับ เคซี่เจอมิส มิสจำปาดงไป
มิจำปาดงไม่ได้ครึ่งมิดห้วยน้ำเที่ยง บอกเลย
โอ้ยอยากให้พ่อกันด้วยเนาะ
จำปาดงก็ได้ครึ่งห้วยน้ำเที่ยงจำปาดงมีสิบเอ็ดคนห้วยน้ำเออห้วยน้ำเที่ยงมีสิบเอ็ดคน
ออกไปหามาแล้ว หาข้อมูลมาแล้ว
จ้าจำปาดงมีแค่เจ็ดแปดคนโอ้ยแต่ใช่หลายโอ้ยปวดหัว
จะได้ทีมงานครับ มีคู่แข่งบ่หรือว่ามีเพื่อน มีเพื่อนเยอะ
ไม่เพื่อนค่ะลุงพลรุ่นรุ่นรุ่นเบิกบ้าน รุ่นแบบสร้างบ้านเลยนี่จำอันห้วยน้ำเที่ยงนี่เจ้าแม่รุ่นสร้างบ้านเลยค่ะ
เห็นบ่มือไหนมีดมีดแกนมากนะเห็นบ่
เห็นอยู่มีแก่นว่ามีแก่น
ส่วน ส่วนมาถอนหัวมันในเด้อมืออื่นน่ะ
หกสิบห้าปีแล้ว
นั่นล่ะส่วนมาได้เด้อ
มิดเกนมาสู้มิดด้ามไม่ได้
จ้า เออมีดำ
อ่ะโอเคนะคะ ภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะฝาก
เอา
FC ทุกท่านด้วยนะคะ
เอามังคุดมากินนะมังคุดอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง
มังคุดมังคุด
คลิปนี้สวัสดี
ฝากช่องเฟิร์นใส่แล้วน้องปางโอ้
ครับผม
นะคุณพาในนามช่องเอ็นด้วย
เอามังคุด
สวัสดีค่ะคนหลาย
เบิร์ดนี่บอก
เด้อยู่ในร่างเด้
หลายแห้งกับเทศท่านโอ้เลิศเลิศ
มวนเด้อมวนเด้อ
มวนหลายทัศนะมันจะไม่อยาก
มามามา
นี่ก็เจ้ามากัน
มีคนเดียวอ่ะ
รวมกลุ่มมาเลย
กับมือพี่มีคนเดียวอ่ะ
ขนวงเลยแหละ
ถามก่อนคนหมด
สะเทือน
ยังกินตัวมือมากินเขาเขาที่มือเป็นอะไรตัวมือเนี่ย
มือนั่นทั้งน้ำแข็งอันขนาดเอาถังมาให้เขากินแล้วมันสิเอาบอลเด็กครับ
เออเห็นบริษัทอะไรมา
จ้าเพิ่นมามาติดต่อลงน้ำแข็ง
อะไรอะไรนี่นะอะไรรถอยู่บ่พ่อ
โอ้อันนั้น
วันดีเทพ
เขาเป็นมาถามเอาทางนะเพราะว่าเขาบริใส่เขาบริส่ง
คนละสายคนละสาย
ไอ้ที่เขาเอารถที่เขาเขาร้องเพลงมาน่ะเอาน้ำมาด้วยนะเอาน้ำมาให้สามแพ็คขึ้นเอาบัตรให้ใช่
เออก็ไม่เราคืนที่เกียรติดาน่ะ
ผมมันทุกไม่ได้
เอ้ยนุพามันเอาไหม
เอาไหน
เอาถังเกียรติดาไปคืนอ่ะเพราะว่าบัตรที่ไทยรุ่นอ่ะ
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับอัปเดตต่อเนื่องเลย
วันเทพใช่ไหม
นี่ครับผมกับตันรอบจัดมากครับ
อัปเดตต่อเนื่องเลยครับ
จัดไป
จะได้ไม่เสียเวลา
โอ้ไลท์ใส่ด้วยนะครับ
ใครไม่มีครับผมใครไม่มีที่นอนไปนอนกับเคซี่
ที่ไหนที่ไหน
ใจไม่มีที่นอนพอดี
ผมมีแล้วมีแล้ว
ห้องน้ำในตัว
อืม
เลิศ
นี่นะครับ ขายของอีกแล้วนะครับ
คำเดียวเบิร์ด
รอบหน้ารอบหน้า
วันนี้เบิร์ดตั้งไปเลย
เขาบอกว่าเขาจะมาดูให้ทุกวัน
สามสิบสามหาประมาณสามหา
สามแพ็คร้อยวันนี้นะแกติดรถมาแค่สามแพ็คอะนะได้แค่สามแพ็ค
คนไปเอาแล้วเฮ็ดน่ะ
คอยว่าวแล้ว
จะไม่กระซิบบอกข่อยจะไปเอาก้อนข่อยเอฟซีไปต้องเบิ่งของเพิ่นเด้อ
มกละมกกว่าละเพิ่นเลย
นี่ต้นไม้ตรงนี้
ใครไปก้านนะป้าแตนบอกว่าโป้งคนนั้นนะคะ โป้งไม่หมายถึงโกรธนะ
แสดงว่าคนคนมีคลิปคนแรกแสดงว่าคนนั้นเราเอาเห็ด
คนที่มีคลิปคนแรกคนนี้ก็คือคนนั้น
เพราะปานนั้นบอก
แม่ก่อน
มันสิเป็นสองคนอยู่
จังหวะมัน
แล้วไปถ่ายคลิปแล้วเนี่ย
เอาให้หาเจ้าว่าเจ้าไปแล้วเนาะ
มาหน่อย
เอากุญแจไปผัวแล้วผัวเอากุญแจผัวมาไม่รถขับมา
ก้าวกลับสิมาเลย
เอามาต้มต้มใส่
หนูไปดูแล้ว ยิ่งเคลียร์ยิ่งเห็น
มันลูก
ให้มันอยู่นั่นแหละ
เอาหนูเอาไปตองปิดไว้แล้วแหละ
เอาไปเอาลูก
เออเอาไว้ให้มัน
ต้มนะ
โอ้ป้าแตน
ต้มสุกน้ำเดียงสุดยอด
มือแกงเฮ็ดละโงกบ่ได้เอาอยู่ดิ
โอ้ไฟไฟในปิดหมดคือปิดปิดเด้อฟ้าเร็วมากๆเลย โอ้จะถ้วยนึงเด้อเห็ด หาสิบหาสิบเครื่องมาอยู่นี่มองเดียวเนี่ยเรียบร้อยบ่ได้ห้ามรอแค่แล้วบ่ได้มาหามองหามองหาไม่ได้
เอาพี่น้องมืออื่นจะฝากเก็บเห็ดเด้อให้มันออกหลายๆก้อนมันจะได้กินหลาย
มันดอกไงมันบานแน่มันบาน
ว่าท่านเขาอยู่บ่
มันบ่ได้อยู่ป่าเด้
บ่ได้อยู่ป่าดิ
เขาจองไว้แล้วแหม
เออ
ต้นไม้หั่งนะแหม
ต้นต้องหาไม่เร็วอ่ะ
ซี่ไปยุ่งเจ้าเนี่ยให้ไปหามันไปเลย
เขาไปหลายรอบแล้วมันไม่เกิด
ตอนเช้ายังไม่ออกค่ะลูกออกตอนบ่ายๆนี่เอาเรียบเอา
จองแล้ว เอาจนเอาใบตองปิดไว้
เอาอยู่บ่ มีได้ใบจองน่ะ
เอามันนอกแจมันเด้อ
จองรถ
ไอ้หน้าแจเด้อรักแดนเด้อ
เอ้ยบ่าวบ่าว
เฮ้ย ไปน้ำกันมันสิรู้อยู่ดอก
ไว้แมนเบิดปลาไปทางหน่อย
ไปน้ำกันนะ
ไป
แจเด้อ
เพื่อเทิงอยู่
อยู่คัน.